ใหญ่ทุกรูป ในวัดปฐมทัศน์นี้ซึ่งมี ท่านพระครูศรีมหาชยาภิมลผู้เป็นสมภารเจ้าวัด แล้วก็ขอกล่าว สวัสดีปีใหม่พุทธศักราช 2569 ในที่นี้ก็มีท่านพ่อเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วย ภรรยาตลอดทั้ง ข้าราชการทุกหน่วยงานองค์กรต่างๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นความมงคลอย่างหนึ่ง ซึ่ง เราได้ ผ่าน ก้าวผ่านศักราชใหม่ด้วย ความเป็นมงคล ความเป็นมงคลก็คือเราทั้งหลายได้ร่วมกันเจริญพุทธมนต์ หลายๆบทเหมือนที่ ผ่านมาเมื่อกี้ก็ถือว่า หลายๆคนอาจจะ เพิ่ง มาเคยมาสวดเจริญพุทธมนต์ข้ามปี ส่วนมากเราก็อาจจะเคย เฉลิมฉลองเหมือนที่เราได้ยินอยู่ในนี้ เฉลิมฉลองข้ามวันข้ามปีแต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นมงคล ย่างเข้าสู่เลข 9 ก็คือว่าเราก็ ทำดีรับปีใหม่ ก็ขอฝากพวกเราทั้งหลายว่าปีพุทธศักราช 2569 เพิ่งจะถึงไม่กี่นาที ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีมงคล เป็นปีที่อุดมสมบูรณ์พูนผล ไม่ว่าจะเป็นท่านพ่อเมืองก็ดีไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการทุก หน่วยทุกองค์กรที่ได้มาร่วมกันในวันนี้ก็ถือว่า ท่านทั้งหลายนั้นได้มา ทำความดีรับปีใหม่ ก็ฝากธรรมะในส่วนหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราปีใหม่วันนี้ถ้าเราคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดี ได้หลายสิ่งหลายอย่างมันก็จะ ดีไปโดยพฤตินัยของมันเองเพราะฉะนั้นปีพุทธศักราช 2568 ที่มันผ่านมาแล้ว 365 วัน ที่เราทั้งหลายนั้นอาจจะ บางคนอาจจะมีอุปสรรคหลายๆอย่าง ซึ่งบางทีบางท่านอาจจะไม่สามารถ แก้ไขหรือว่า ทำให้มันดีได้ในปี 2568 เราก็ปล่อยมันไปทีนี้เมื่อย่างเข้าสู่ศักราชใหม่ ในฐานะที่ อาตมาภาพ คณะสงฆ์จังหวัดมหาสารคามก็ขอ อำนวยอวยชัยให้ท่านทั้งหลายนั้นก้าวผ่านปี 2568 มาเข้าสู่ปี 2569 หรือว่า 2026 ก็ขออำนาจบุญกุศลคุณงามความดี บารมีทั้งหลายทั้งปวงที่พวกท่านทั้งหลายนั้นได้สั่งสมมาไม่ว่าจะเป็น ทานมัยศีลมัยภาวนามัยก็ดี ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นปี 2569 จงพบแต่สิ่งที่มันดีๆก้าว ผ่านอุปสรรคแล้วก็ให้สมปรารถนาเจตนาดังที่ ท่านทั้งหลายได้ตั้งเป้าประสงค์ไว้ ท่านพ่อเมืองก็ดีก็ขอให้ท่านนั้นจง บริหารบ้านเมืองไปด้วยความเรียบร้อย สงบสุขดีงามตลอดทั้งข้าราชการก็ดีก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงเป็นผู้เจริญในหน้าที่การงาน ยิ่งยิ่งขึ้นไปพ่อค้า ผู้ทำธุรกิจก็ขอให้ ซื้อง่ายขายคล่อง แล้วก็ ให้มีความอุดมพูนผลในปี 2569 และปีต่อๆไปอีก ในส่วนที่ บางสิ่งบางอย่าง อาตมาก็ขอฝากไว้นิดนึงว่า ท่าน จะมีคำของพระอยู่ว่า ถ้าเราอยากอยู่ในโลกปัจจุบันอยากมีความ ผาสุกก็คือ คาถา มหารวยก็ว่าได้ก็คือ อุอากาสะพวกเราได้ยินมาตลอดครูบาอาจารย์พระเกจิอาจารย์ก็จะ เจอของเป็นมงคลให้เราทั้งหลายเขาเรียกว่า คาถามหารวยก็ว่าได้ถ้าใครทำได้ตามนี้ ท่านทั้งหลายก็ไม่ต้องกลัวว่าจะยากจนในอนาคตสืบต่อไป อุอากาสะ อุก็คืออุปัฏฐสัมปทา ขยันหาก็คือทรัพย์สินเรามีหน้าที่การงานก็คือประกอบสัมมาอาชีพด้วยความเรียบร้อยดีงามก็คืออุปัฏฐสัมปทา โดยไม่รบกวนหรือว่าไม่ได้ขัดแย้งเราทำหน้าที่ของเราเต็มความสามารถ อุอาอาก็คืออารักขสัมปทาเมื่อเราหาทรัพย์สินมาด้วยความยากลำบาก บางคนหาได้แต่ไม่รักษา อารักขสัมปทาก็คือเก็บไว้ให้ดี อุอากะก็คือกะก็คือกัลยาณมิตร ของต่างๆเราทำการทำงานแล้วเราเก็บรักษาไว้ ถ้าคนที่อยู่ข้างกายเราไม่ได้เป็นกัลยาณมิตร มันก็จะไม่สามารถรักษาทรัพย์นั้นไว้ได้ กัลยาณมิตรในทางพุทธศาสนานั้นไม่ใช่ว่า จะเป็นเพื่อน เพียงแค่เพื่อนข้ามวันข้ามคืนหรือว่าเพื่อน อยู่เพื่อนกินเฉยๆไม่ใช่กัลยาณมิตรในทางพุทธศาสนานั้นก็คือคนที่อยู่ข้างกายเรา ไม่ว่าจะเป็นสามีก็ดีภรรยาก็ดีหรือญาติมิตรสหายก็ดี ต้อง คอยแนะนำถ้าเราพลาดพลั้งหรืออะไรต่างๆได้ ต้องคอยติติงไม่ใช่ตามตลอดอันนี้เขาเรียกว่ากัลยาณมิตรในทางพุทธศาสนา ก็คือคอยช่วยตักเตือนเราอยู่ข้างๆเวลามนุษย์เรามันก็ธรรมดาอาจจะมีการประมาทพลาดพลั้งเป็นธรรมดาแต่ว่าถ้ามีคนคอยเตือนคอยตักเตือนเราอยู่ข้างๆไม่ว่าจะเป็น ผู้เป็นสามีก็ดีผู้เป็นภรรยาก็ดีผู้ร่วมงานก็ดีก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรแล้วก็สุดท้ายก็คือ สมชีวิตา เราหาทรัพย์มาเรารักษาไว้เรามีเพื่อนที่ดีแล้ว เวลาใช้จ่ายก็ใช้จ่ายพอเหมาะพอสม ตามสถานะเราไม่ใช่ว่า เห็นเพื่อนเห็นอะไรมีมากมายเราก็วิ่งตามเพื่อนไปมันก็ทำให้เรานั้น ลำบากในการดำเนินชีวิตอันนี้ก็เรียกว่า คาถาที่ทำแล้วท่านทั้งหลายนั้นก็อยู่อย่างสุขสบาย แล้วก็ฝากว่า ในการทำงานก็ดีในส่วนมากท่านที่อยู่ทั้งหลายที่อยู่ณตรงนี้ก็เป็นผู้ ทำหน้าที่เพื่อประชาชนก็ขอฝากว่า ให้ทำงานด้วยการใช้สติ ถ้าเรามีสติในการทำงานในท่านมันจะผิดพลาดน้อย สติเราจะทำอะไรต้องตั้งสติสติก็คือความตั้งใจมั่น ตั้งใจให้ตั้งสติไว้ก่อนค่อยตัดสินใจทำอะไรลงไป ถ้ามันพลาดมาแล้วบางอย่างมันแก้ยาก แต่ว่าถ้าเรามีสติมีสัมปชัญญะอยู่ตลอด สิ่งที่เราคิดเราทำนั้นมันจะผิดพลาดน้อยมาก เพราะฉะนั้นสติสัมปชัญญะนี่เป็น ในทางพุทธศาสนาคือธรรมที่มีอุปการะมากคืออุปการะในฐานะตำแหน่งของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าก็ดีหรือ หัวหน้าหน่วยงานทุกหน่วยงานก็ดีก็ให้ทำงานด้วยความมีสติสัมปชัญญะ งานที่ออกมามันก็จะมีความผิดพลาดน้อยที่สุดอันนี้ก็คือฝากให้ท่านทั้งหลายในพรปีใหม่นี้ในวิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2569 ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลพิภพ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในเมืองมหาสารคามไม่ว่าจะเป็นพระบรมธาตุนาดูน พระพุทธกันทรวิชัยตลอดทั้ง พระหลวงพ่อพระยืนสององค์ที่อยู่ในอำเภอกันทรวิชัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่พวกท่านทั้งหลายนั้นเคารพนับถืออยู่ในอกในใจอยู่ตลอด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพระสยามเทวาธิราช ที่อยู่คู่กับประเทศไทย แม้ว่าเราจะมีศึกสงครามอะไรต่างๆก็ตามอย่างที่เราได้ทราบกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะอยู่คุ้มครองพระสงฆ์นิกรชาวไทยอยู่ตลอดโดยเฉพาะพระสยามเทวาธิราช พระบุรพมหากษัตริย์ไม่ว่าจะสวรรคตไปแล้วก็ดีหรือยังมีชีวิตอยู่ก็ดีก็ถือว่า พวกเราทั้งหลายนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วไม่เสียชาติเกิดก็คือได้เกิดภายในร่ม พระบรมโพธิสมภารในเมืองพุทธ แล้วก็เป็นสถานที่ อุดมมงคลและว่าเป็นสถานที่ ปฏิรูปเทศะในมงคล38ประการเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราทั้งหลายนี้ จงเป็นผู้ปราศจากความทุกข์ความโศกโรคภัยอุปัตวอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มาแผ่วพานในปีพุทธศักราช2569 นี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบพบเจอแต่สิ่งที่เป็นสัพพสิริมงคล พบเจอแต่คนที่อยู่ข้างกายนั้นเป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อนที่ดีคนที่คิดไม่ดี คิดร้ายต่อเรานั้นก็ขอให้ ห่างจากท่านทั้งหลายไปในปีพุทธศักราช2569 นี้และขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงเป็นผู้เจริญด้วยลาภยศทรัพย์สินเงินทองสุขสรรเสริญทุกทิวาราตรีการด้วยกันทุกผู้ทุกคนเทอญ
สาธุ